และนี่คือการ์ดจออีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจครับ มันคือ iCHILL GeForce RTX สี่พันเจ็ดสิบ Ti Super จะเป็นยังไงวันนี้มาดูกันครับ สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ครับผมเปา iHAVECPU สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับเราจะคุยกันในส่วนของการ์ดจอตัวกลางๆ ไม่สิ มันค่อนข้างไปตัวท็อปแล้วนั่นเองนะครับ เพราะว่าตัวที่มันบนกับมันเนี่ยเพียงแค่ สอง รุ่นถูกต้องไหม สี่พันแปดสิบ Super ครับ แล้วก็ สี่พันเก้าสิบ นั่นเองดังนั้นเนี่ยถ้าพูดถึงโดยเฉพาะ สี่พันเจ็ดสิบ Series ตัวนี้เป็นตัวที่เร็วที่สุด ถ้าคุณจำกัดความแค่ว่ามันลงท้ายด้วย เจ็ดสิบ เพราะที่ผ่านมาในช่วงเฟสแรกของ NVIDIA นั้นได้ออกมาก็คือ สี่พันเจ็ดสิบ แล้วก็ สี่พันเจ็ดสิบ Ti และเฟสที่ สอง เขาเพิ่มอีก สอง รุ่นย่อยเข้ามาครับ แทรกกลางระหว่าง สี่พันเจ็ดสิบ กับ สี่พันเจ็ดสิบ Ti ก็คือ สี่พันเจ็ดสิบ Super และ สี่พันเจ็ดสิบ Ti Super ก็มาแทรกกลางระหว่าง สี่พันเจ็ดสิบ Ti ไปจนถึง สี่พันแปดสิบ นั่นเองนะครับ หลังจากที่ สี่พันแปดสิบ ได้เงียบหายไปสักพักใหญ่ละเพราะว่าราคามันสูงถูกต้องไหมสักประมาณ สามสี่ เดือนที่แล้วเนี่ยคือถ้าใครใช้ค่ายเขียวนะมันแทบจะปิดประตูการอัปเกรดเลยเพราะว่ามันข้ามจาก สี่พันเจ็ดสิบ Ti ปกติ แล้วกระโดดแพงหลายหมื่นเลยอะกลายเป็น สี่พันเก้าสิบ ซึ่งมันก็มีช่องว่างระหว่างตรงนี้ค่อนข้างเยอะต่างกันประมาณ สามสี่ หมื่นเนี่ยค่อนข้างบีบหัวใจ ดังนั้นเนี่ย NVIDIA เนี่ยก็เลยไม่รอช้านะครับออกมาอีกสองรุ่น ที่จะมาแทรกกลางระหว่าง สี่พันเจ็ดสิบ Ti กับ สี่พันเก้าสิบ คือความแรงมันต่างกันเยอะ จนทำให้มันแทรกออกมาได้ถึง สอง รุ่น ดังนั้นนี่คือ สี่พันเจ็ดสิบ Ti Super ที่ออกมาแล้วแรงกว่า สี่พันเจ็ดสิบ Ti พอสมควร มันมีเงาของตัว สี่พันแปดสิบ อยู่ มันใช้ชิปเดียวกับ สี่พันแปดสิบ แต่ว่ามันมีบางอย่างที่คล้ายคลึงกับ สี่พันเจ็ดสิบ Ti อ่าผมพูดอย่างนี้แล้วกันดังนั้นเนี่ยไม่ผิดไม่แปลกนะที่จะกลายเป็น สี่พันเจ็ดสิบ Ti Super นะครับ นี่คือ iCHILL ครับ by INNO ทรี ดี สเปคของมันเนี่ยความแรงเนี่ยอยู่ระหว่างกลางระหว่าง สี่พันเจ็ดสิบ Ti กับ สี่ศูนย์แปดศูนย์ นะดังนั้นเนี่ย แอล สอง Cache เนี่ยจริงๆแล้วถ้าเป็น สี่ศูนย์แปดศูนย์ เนี่ยมันจะเป็น หกสิบสี่ เมกแต่ว่าเป็น Ti Super เนี่ยจะถูกลดลงเหลือ สี่สิบแปด เมกดังนั้นใน แอล สอง Cache เนี่ยมันจะเท่ากับพวกแบบ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ปกตินะครับก็คืออย่างที่ผมบอกมันคือร่างผสมนะครับมันคือร่างผสม CUDA Core แปดพันสี่ร้อยสี่สิบแปด CUDA Core มีความเยอะกว่า สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ปกติพอสมควรนะ แปดร้อย กว่า CUDA Core นะที่ต่างกันนะครับ อาร์ ที Core หกสิบหก ครับก็คือในส่วนของ Ray Tracing Core เนาะ Tensor Core สองร้อยหกสิบสี่ ครับ Boost Clock สูงสุดถึง สองจุดหกหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ ก็เป็นมาตรฐานของตัวนี้แล้วเพราะว่า สี่สิบ Series มันขึ้นชื่ออยู่แล้วครับ เรื่อง Boost Clock สูงเกินสองกิกทุกตัวนั่นเองครับ Memory Clock ครับจะอยู่ที่ หนึ่งสามหนึ่งสาม หนึ่งสามหนึ่งสาม เนี่ยถ้าคิดไม่ออกมันคือ แรมชุดเดียวกับ สี่ศูนย์แปดศูนย์ Super แรมชุดเดียวกับ สี่ศูนย์แปดศูนย์ ปกติ แล้วชุดเดียวกันหมดเลยจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นความเร็ว หนึ่งสามหนึ่งสาม เมกะเฮิรตซ์ ครับวงเล็บว่า ยี่สิบเอ็ด กิกะบิต per sec ถ้าแรมขนาดความเร็ว ยี่สิบเอ็ด กิกะบิต per sec ไม่ต้องคิดเยอะฮะมันคือ จี ดี อาร์ หก เอ็กซ์ และ จี ดี อาร์ หก เอ็กซ์ นั้นมัน Exclusive เฉพาะ NVIDIA เท่านั้นนะ เอ เอ็ม ดี ไม่มี เพราะว่ามีแรมยี่ห้อเดียวที่ผลิตให้เขาก็คือ Micron นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราเห็นความเร็ว สิบหก สิบเจ็ด กิกะบิต per sec เนี่ยมันอาจจะเป็นเพียงแค่ จี ดี อาร์ หก ปกติ แต่ถ้าคุณเห็นแรมที่มันเร็วเกิน ยี่สิบ กิกะบิต per sec สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยมันคือ G ดี ดี อาร์ หก เอ็กซ์ แบบไม่ต้องสงสัยนะครับดังนั้นเนี่ยแรมตัวนี้จะเป็นแรมชุดเดียวกับ สี่ศูนย์แปดศูนย์ ก็คือขนาดความจุมันจะไม่ใช่ สิบสอง กิก หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ละ มันจะกลายเป็น สิบหก กิก สิบหก กิกนะย้ำอีกรอบ สิบหก กิก สองร้อยห้าสิบหก บิตนะครับ สิบหก กิก สองร้อยห้าสิบหก บิต Memory Bandwidth ก็จะเร็วขึ้นตามบิตที่เพิ่มขึ้นตามชนิดของแรมที่มันเพิ่มขึ้นทำให้ Memory Bandwidth อยู่ที่ หกร้อยเจ็ดสิบสองจุดสาม กิกะไบต์ per second หมายความว่าถ้ามาเจอ cache อีก สี่สิบแปด เมกเนี่ยมันจะ ทะลุ หนึ่งจุดสอง เทราไบต์ per sec ถือว่าเร็วมากๆสำหรับแรมนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยจะพูดว่ามันคือ สี่ศูนย์แปดศูนย์ ลดสเปคก็คงไม่ผิดนัก อันดับแรกมันคือ สี่ศูนย์แปดศูนย์ ลดสเปคหรือไม่ก็ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ที่เกือบๆจะกลายเป็น สี่ศูนย์แปดศูนย์ ก็เลยกลายเป็นที่มาของชื่อนี้ครับนั่นคือ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti Super นั่นเองนะครับข้อดีคือมันกินไฟเท่าเดิม สองร้อยแปดสิบห้า วัตต์ไม่ได้กินไฟเยอะกินไฟเท่ากับ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ปกติ Power Supply ที่แนะนำตามที่เขาประกาศกันมาก็ประมาณ หกร้อย วัตต์นะครับก็คือ Power Supply แบบ overall นะครับ overall ก็คือโดยรวมทั้ง system นั่นแหละนะครับแต่ถ้าประกอบกับ iHAVE เนี่ยแปดร้อย วัตต์ขั้นต่ำอยู่แล้วนะต้องบอกก่อนประกับราคา สามหมื่นสามพัน แรงไม่แรงวันนี้จะพาไปดูกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ครับที่ผมได้หยิบมาอันนี้เป็น iChill นะเป็น iChill by Inno ทรี ดี ซึ่งต้องบอกว่า iChill by Inno ทรี ดี เนี่ยเป็นการ์ดที่ค่อนข้างที่จะไม่ใช่ค่อนข้างเลยล่ะเรียกได้ว่า High End เลยดีกว่าเพราะว่าเขาว่า iChill ถ้าเราเอ่ยคำว่า iChill ขึ้นมามันก็คือ Aorus ดี ๆ นี่เองมันก็คือ อาร์ โอ จี ดี ๆ นี่เองมันไม่ใช่ Inno ทรี ดี แล้วมันคือ iChill งั้น iChill เนี่ยจะมีประสิทธิภาพสูงกว่าตัว Inno ทรี ดี ถูกต้องไหมครับไม่ว่าจะเป็นการระบบความร้อนไม่ว่าจะเป็นความใหญ่โตของการ์ดนะครับเห็นไหมนี่คือ iChill by Inno ทรี ดี เอ็กซ์ สาม เมื่อก่อนเนี่ยในซีรีส์สามสิบนะมันจะเป็น เอ็กซ์ โฟร์ มันจะมีพัดลมอยู่ตรงนี้แต่ว่าอันนี้คือ เอ็กซ์ สาม ปัจจุบัน สี่สิบ ซีรีส์มี เอ็กซ์ โฟร์ แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวล เอ็กซ์ สาม คือจำนวนพัดลมครับ หนึ่ง สอง สาม สาม พัดลม GeForce rtx สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ตรงนี้มาดูข้างกล่องกันนะครับ ก็คือ iChill อยู่แล้วล่ะ iChill นี่คือสุดกว่า Inno ทรี ดี นะ มันจะเป็นยี่ห้อ iChill by Inno ทรี ดี ก็คือว่ามันเป็นยี่ห้อ iChill แต่ทุกคนก็รู้แหละว่ามันคือ Inno ทรี ดี นะครับ แต่ว่าเป็นแบรนด์ High End ของ Inno ทรี ดี นั่นเอง อาร์ จี บี Lighting มี Support แปด เค RAM สิบหก กิกนะครับ Tuned ก็คือสามารถ Overclock ได้ Low Noise เสียงเบา โอ ซี ได้นะครับ โอ ซี จากโรงงานเรียบร้อยแล้ว ดี เอส สาม มีอยู่แล้วฮะ ตามสภาพตามปกติ สามจุดห้า ด้วยซ้ำไป เพราะว่ามีมี อาร์ อาร์ เพิ่มเข้ามาอยู่แล้วนะครับ Ray Tracing ครับ Reflex ครับ Studio ครับ และนี่คือ GeForce rtx สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti Super เป็นครั้งแรกครับที่ NVIDIA ทำ ปกติแล้วเนี่ย NVIDIA เนี่ยในการผลิตที่ผ่านมานะครับ สมมุติยกตัวอย่างขึ้นมาใช่ไหมสองศูนย์แปดศูนย์นะยกตัวอย่าง สามศูนย์แปดศูนย์ ก็ได้ สามศูนย์แปดศูนย์ ปกติ สามศูนย์แปดศูนย์ Ti สามศูนย์แปดศูนย์ Super ไม่มี หรือว่าซีรีส์สามสิบเนี่ยเป็นซีรีส์ที่มี Super อ่าซีรีส์ยี่สิบเนี่ยมี Super สองศูนย์หกศูนย์ Super สองศูนย์เจ็ดศูนย์ Super สมมุติ แล้วก็มีทั้ง Ti แต่ สี่สิบ เนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่ามาครบครับ มีทั้ง Super ครับ มีทั้ง Ti ครับ ไม่หนำซ้ำครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นแรกครับ ที่มีต่อท้ายว่า Ti Super ดังนั้นนี่คือแรงกว่า Ti ต้องบอกก่อน ถ้าเราไล่ระดับความสำคัญ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ ปกติก็คือแรงปุ๊บแรงประมาณนี้ อ่ะ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ เติมซูเปอร์แรงประมาณนี้ กราฟจะค่อยๆชันขึ้นนะ Ti จะมีความยิ่งใหญ่กว่าซูเปอร์นะ ผมบอกก่อน ไม่ว่าจะเป็นในอดีตที่ผ่านมาอย่างเช่น สิบหก ซีรีส์ หนึ่งหกหกศูนย์ ปกติ หนึ่งหกหกศูนย์ Super หนึ่งหกศูนย์ Ti แรงกว่าไม่มากก็น้อย สองศูนย์หกศูนย์ Super ก็แรงกว่า สองศูนย์หกศูนย์ ก็คือ Super จะมีความแรงกว่า หนึ่งหกหกศูนย์ นะครับ แล้วต่อมา Ti ก็จะใหญ่กว่าคำว่า Super ก็คือสูงขึ้นอีกอ่าเช่น หนึ่งหกหกศูนย์ Super แล้วเป็น หนึ่งหกหกศูนย์ Ti สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Super แล้วกลายเป็น สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti แต่นี่เป็นครั้งแรกที่เขารวมกัน ก็คือเป็น Ti Super ดังนั้นรู้ได้เลยว่า Ti Super นั้นแรงกว่า Ti อยู่แล้ว มากกว่านี้ก็คือกลายเป็น สี่ศูนย์แปดศูนย์ มากกว่านี้ก็กลายเป็น สี่ศูนย์แปดศูนย์ Super ครับ นี่คือ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti Super ด้านหน้าจาก iChill by Inno ทรี ดี ครับ ตัวการ์ดเนี่ยนะครับเขาก็จะบอกประมาณว่ามันก็เป็น สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ปกตินั่นแหละนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมด้วยชิปประสิทธิภาพสูงจาก Ada Lovelace ดังนั้นเนี่ยนี่คือ Ti Super นะครับ ตัวการ์ดก็ค่อนข้างใหญ่นะ จะเป็น สามพัดลมนะครับ Diameter ครับ พัดลมแต่ละตัวเกือบ ร้อย มิลนะครับ เก้าสิบแปด มิลลิเมตร เก้าสิบแปด มิลลิเมตรนี่ก็คือเฉียดร้อยมิล จะว่า สิบ เซนก็ไม่ผิดนัก เพราะว่ามันอีกแค่ สอง มิลเอง อีก สอง มิลลิเมตรมันก็จะ สิบ เซนอยู่แล้ว งั้นถือว่าเป็น สิบ สิบ มิล สิบ เซนได้ไหมถือว่าใหญ่มากนะครับ พัดลมเคสทั่วไป สิบสอง เซน ไอ้ตัวนี้เกือบ สิบ เซน สามพัดลมปั๊บปั๊บปั๊บนะครับ แล้วก็ตัวกลางเนี่ยจะหมุนตามเข็ม รอบๆจะหมุนทวนเข็ม เพราะเขาบอกว่าเพื่อให้อากาศนั้นไหลเวียนแบบสมบูรณ์นะครับ ไม่ได้แบบเทกันไปที่ทางใดที่ทางหนึ่งก็คือเกิดอาการดักกันนั่นเอง ในส่วนของตัวด้านหลังนะครับเขาจะบอกไว้ว่าตัวสัมผัสกับตัวชิปเซตเนี่ยจะเป็น copper base copper base คือทองแดงนะครับ แล้วก็ทับทั้งหมดเลยของ จี พี ยู นะครับ ก็คือว่าทับทั้งแรมทับทั้งภาคจ่ายไฟมี heat pipe อะไรอย่างเงี้ยสมบูรณ์อยู่แล้วนะครับ ก็คือสามารถที่จะรับความร้อนได้ดีนะ แล้วก็ช่วยระบายความร้อนด้วยนะครับ ก็คือมี heat pipe ด้วยนะครับ แล้วก็ heat pipe for MOSFET นะครับเขาก็หมายความว่าปกติแล้วใน heat sink ทั่วไปนะในการ์ดจอทั่วไปเนี่ยเวลาสัมผัสกับตัว MOSFET หรือภาคจ่ายไฟเนี่ยเขาจะเป็น heat sink ถูกต้องไหมแล้วก็โดน heat pipe ต่อไปแต่ว่าอันเนี้ยทาง iChill เนี่ยเขาใช้ heat pipe ในการที่จะมาทับกับ MOSFET คือเอา heat pipe มาระบายความร้อนให้ MOSFET แบบเฉพาะเลยนะ เห็นปะดูรอยดิ คือเหมือน ซี พี ยู เลยนึกออกไหมคือใช้ heat pipe ในการระบายความร้อนโดยคือโดยตรงนะครับ จะได้ให้การระบายความร้อนนั้นมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองอลูมิเนียม base ครับ ก็คือว่าในส่วนของ copper base เนี่ยเขาจะเจอกับ จี พี ยู ใช่ปะพออลูมิเนียม base เนี่ยปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นพวกหน่วยความจำนะ แรม วี แรม อะไรเงี้ยจะถูกระบายความร้อนด้วยอลูมิเนียมนั่นเองนะครับแล้วก็ spread out ไปให้ฟินระบายความร้อนไปนะครับต่อมาตรงนี้นะครับ multi functional backplate ตรงนี้ นอกจากเสริมความแข็งแรงแล้วเนี่ยมันจะมีรูด้วยนะ มันจะมีรูตรงนี้เพื่ออะไรเพื่อให้ลมร้อนเนี่ยสามารถทะลุไปได้ ถ้า backplate มันตัน ลมร้อนมันก็จะไปไหนไม่ได้ก็จะอมอยู่นั้น แต่ว่าถ้า backplate มันทะลุอย่างเงี้ยแสดงว่าถ้าพัดลมมันเป่าฟึดขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็สามารถที่จะทะลุตัว backplate ขึ้นมาได้นะครับ Optimize Fin Thickness and Spacing ครับก็คือเขาก็จัดการเรื่องฟินระบายความร้อนนะครับทั้งความหนาทั้งความอะไร แล้วก็เว้นระยะเพื่อให้เกิด Air Flow ที่ดีนั่นเอง อาร์ จี บี ครับก็คือ Support อาร์ จี บี ก็คือจะมีไฟ อาร์ จี บี นั่นแหละ อันนี้คือข้างกล่อง ครบแล้วนะ ที่เหลือแกะนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าถามว่ามันเหมาะสมกับเกมเมอร์ท่านใด ผมต้องบอกเลยว่ามันก็เอาตรงๆแล้วมันคือการปิด job ทู เค ที่ไม่ต้องสืบดีกว่า มันปิด job ทู เค นี่ไม่ต้องสืบ แล้วมันก็เป็นเริ่มต้นที่ โฟร์ เค แน่นอนครับ สี่ศูนย์แปดศูนย์ Super สี่ศูนย์เก้าศูนย์ มันคือ โฟร์ เค แต่ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti Super เนี่ยมันคือปิด ทู เค ได้อย่างงดงาม เนียนสนิท และเผลอๆถ้าเจอเกมไหนที่แบบไม่ได้หนักมากมาย มันไป โฟร์ เค ได้เลยนะครับ เพราะมันก็คือ สี่ศูนย์แปดศูนย์ลดสเปคตอนปะล่ะนั่นมันคือแรงอยู่แล้วนะครับ มันคือสุดแล้วใน สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ ซีรีส์นั่นแหละนั่นแหละดังนั้นมาดูตัวการ์ดกันนะครับ กล่องก็คือกล่องเราไปแกะออกไปแล้ว กล่องในก็จะเป็นลักษณะนี้ นี่เรียบง่ายนะครับ เรียบง่าย ข้างในมีอะไรบ้างครับ ก็จะมีฐานนะ มีฐานการ์ดจอ อ่าเขาจะมี อันนี้ อันนี้จะเป็นตัวปลาหมึก ก็คือว่าแปลง สิบหก pin กลายเป็น แปด pin สาม ช่องได้นะครับ แล้วก็จะมีที่ค้ำการ์ดจอให้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นไฟ อาร์ จี บี และนี่คือตัวการ์ด ค่อนข้างหนานะ ใหญ่เหมือนกันนะครับ เอาละลืมบอกข้างบนก็จะมีคู่มือมีอะไรอยู่แล้วเนาะมีคู่มือมีอะไรอย่างนี้อยู่แล้วโอเคอันนี้ปกติแต่เราไม่ได้โฟกัสตรงนี้หรอกจะโฟกัสตัวการ์ดกันว่าตัวการ์ดน่าจะเป็นยังไงครับ มาโอ้ค่อนข้างใหญ่เลยฮะนี่ไงฮะนี่คือ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti Super ครับจาก iChill by INNO ทรี ดี เห็นปะดูตัวการ์ดดิ หนักนะหนักปึ๊กเลยอ่ะกินสล็อตสามสล็อตไม่หนาเท่าไหร่ พอร์ตเชื่อมต่อด้านหน้ามาตรฐานอยู่แล้วนะครับสี่พอร์ต Display Port คูณสามครับ เอช ดี เอ็ม ไอ คูณหนึ่งตามมาตรฐานเสียบสล็อตลงสองสล็อตครับเกยมาหนึ่งสล็อตรวมเป็นสามสล็อตดังนั้นการ์ดตัวนี้อยู่ที่สามสล็อตนั่นเองเห็นปะมีรูระบายความร้อนมีอะไรต่างๆนานานะครับนี่คือด้านหน้าพร้อมช่องเสียบตรงนี้ตรงนี้เป็นสามพัดลมเป็นการ์ดสามพัดลมต้องบอกก่อนว่าการ์ดทุกตัวเนี่ยสามพัดลมเนี่ยพัดลมตัวละแปดสิบมิลก็มีนะพัดลมตัวละเก้าสิบมิลก็มีนะแต่ว่าอันเนี้ยมันคือพัดลมขนาดเก้าสิบแปดมิลทั้งสามตัวเลยคือจะเฉียดร้อยมิลแล้วนะครับหนึ่ง สอง สามตรงนี้เป็นโลโก้ iChill ตรงนี้เป็นโลโก้ของเขาเป็นโลโก้เอ่อที่เป็นรูปเกล็ดหิมะนะครับเนี่ยก็จะแทนความเย็นได้นี่ก็เป็นโลโก้ iChill อันนี้หมุนได้นี่เห็นไหมตัวการ์ดแข็งแรงทนทานอยู่แล้วตรงนี้มีไฟ อาร์ จี บี ทั้งแถบเลยนี่ผมไม่ลอกพลาสติกออกนะตัวนี้จะเป็น GeForce rtx ที่เป็นตัว อาร์ จี บี ครับ เห็นปะแล้วอย่างที่เขาบอกไปฮะ ฟิน ละเอียดยิบฟินละเอียดมากนะครับฟินละเอียดทุกอย่างเลยงานดีละเอียดทุกอย่างมุมดูมุมนี้มุมนี้อันนี้คือที่เขาบอกว่า multifunctional backplate คือไม่ได้เป็นแค่ backplate อย่างเดียวนะ backplate เนี่ยเสริมความแข็งแรงเสริมความสวยงามทำให้ตัวการ์ดดูดุดันและช่วยระบายความร้อนแต่ลำพังถ้า backplate มันแบบทึบไปเลยเวลาพัดลมมันเป่ามาฟุบขึ้นมาถ้า backplate ตัวนี้ไม่ทะลุมันจะอมกันอยู่ตรงนี้มันจะอมกันอยู่ตรงนี้ถ้า backplate ทะลุได้มันก็จะกระจายออกมานี่เขาก็จะมีช่องเซาะร่องตรงนี้ไว้ตัวนี้เขียนว่า GeForce rtx ตัวนี้เป็นลายโลโก้ของเขาตัวนี้เป็นเขียน iChill สามหมื่นสามพัน โดยประมาณนะราคาตัวการ์ดก็ดุดันสวยงามเห็นไหมสีดำอย่างนี้เวลาใส่ก็จะใส่เป็นอย่างนี้อ่ะผมไม่เห็นภาพเวลาใส่นี่ใส่แบบปกตินะจะเป็นแนวนี้แต่ถ้าใส่แบบแนว vertical ก็จะเป็นแนวนี้ค่อนข้างหนักนะครับมีน้ำหนักมากเนาะ heat pipe ไม่ต้องห่วงเรื่องเวลาความร้อนนะสี่สิบซีรีส์ไม่ต้องไม่ต้องกังวลเรื่องเวลาความร้อน heat pipe ให้มาเยอะครับสาม หก แปดหัวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แปดเส้น heat pipe แปดเส้นเลยเหรอห้าเส้นครับทำไมข้างหลังมันเป็นแปดวะห้าเส้น heat pipe ห้าเส้นแล้วอืมจริงๆด้วย แต่ว่ามันก็ไม่แน่ท่านผู้ชมเพราะว่ามันต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนผมสังเกตมาว่าถ้านับเฉพาะ จี พี ยู เนี่ยมันมีห้าเส้นจริงๆด้านหน้าเนี่ยห้าเส้นแล้วผมก็มองต่อไปว่าเออโผล่มาห้าเส้นเนี่ยมันลึกไปเนี่ยมันระบายความร้อนเฉพาะ จี พี ยู แต่ด้านหลังเนี่ยนะครับมันมีแปดเส้นมันมีจากตัว พวกเอ่อ memory ไอ้ที่เห็นชัดเนี่ยนี่คือ MOSFET นะเนี่ยอันเนี้ยมาจากจาก MOSFET ชัดๆเลยนะเนี่ยเนี่ยจาก MOSFET เนี่ยภาคจ่ายไฟเนี่ยไหลมาเนี่ยเห็นปะเส้นเนี้ยไอ้เส้นเนี้ยเห็นปะไอ้เส้นนี้ไม่ยุ่งกับใครเลยมาจาก MOSFET ภาคจ่ายไฟแล้วก็ตืดๆแล้วทะลุทะลุหลังเลยเห็นปะดังนั้นเนี่ยก็ถ้าผมเดาไม่ผิดนะห้าเส้นสำหรับ จี พี ยู อีกสามเส้นสำหรับพวก Memory แล้วก็ MOSFET หรือภาคจ่ายไฟเรียกว่าเรื่องความร้อนเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงอยู่แล้วนะครับอืมเนี่ยมี heat pipe จริงๆด้วยเนี่ยแล้วนี่สิบหก pin ต่อตรงนี้สิบหก pin หนึ่งช่องต่อตรงนี้แล้วก็ตอนนี้เป็นต่อ อาร์ จี บี โอเคไหมนี่คือ iChill by INNO ทรี ดี สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti Super ความแรงเป็นยังไงทดสอบไปเรียบร้อยแล้วไปดูกันครับนี่มันแล้วแฟสามมันโดดมาตีไปยัดบทซอมบี้
Yeah
แน่นอนเราจะไปกันแล้วที่ โฟร์ เค
yeah
สามแปดเจ็ดศูนย์คูณสองหนึ่งหกศูนย์ Quality เป็น
ครับ
Extreme และเปิด ดี แอล เอส Balance เปิด Frame Generation แล้วลืมบอกไปฮะเปิด Frame Gen เรียบร้อยแล้วรอโหลดแป๊บหนึ่งรอสักครู่นิดหนึ่งฮะร้อยเท่าไหร่อ่ะร้อยสามสิบเฟรมเห็นผลปะ ร้อยสามสิบเฟรมร้อยสามสิบห้าเฟรมปะ
ครับ
ร้อยสามสิบห้าเฟรมปะ
ใช่
เออเฮ้
ร้อยสามสิบโอ้โหโอ้ยเอ้า
โอ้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 โห ร้อยสามสิบร้อยสี่สิบเฟรมเนี่ยคุณคิวแล้วต่อมาแล้วยังไงต่อดีครับ
ครับ ต่อไปก็ลบไป ทู เค กันเถอะ
ต่อไปเป็น ทู เค เหรอ
ได้แล้ว
ได้เลยฉันจัดให้ ทู เค นะแน่นอนเรากำลังไปในสาม สอง หนึ่งแป๊บหนึ่งนะ Full Screen Exclusive แล้วเซตออกมาเป็น ทู เค ตรงนี้ อ่า เฮ้ย กูตายไอคิว ไอคิวกูตาย
ครับแม่
เพื่อนชุบเพื่อนต้องให้เพื่อนชุบ ไอคิว
ครับเห็นแล้วครับ
ไอคิวกูตาย
อ่า เดี๋ยวก็พื้นเนี่ยมันก็รอเพื่อนมาเนี่ยเพื่อนมาแล้ว
ไอคิวกูจะตายของแท้เลยเราวัดไม่ได้นะถ้า ฟู เค เท่านี้นะ
ก็ประมาณเอา
ประมาณเอาแล้วกันได้ปะ
ประมาณก็สองร้อยยี่สองร้อยสิบสองร้อยยี่สิบ
ได้ปะ ได้ป่าวะได้แล้วเอ้ยเราตื่นแล้วเราตื่นแล้วคิวคิวคิวเราตื่นแล้วทิว
ได้ โอ้ยเจ็บโอเค
เจ็บนะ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 
สองร้อยยี่สิบ
กูใส่กูใส่เกราะก่อน
อ่า
กูใส่เกราะก่อนแล้วกูจัดมา มา
อ่า
แล้วกูวางบน strap เอเชียนนะจะเอซีเรียสนะ เราเรียกเรียกเรียกกูยิงปืนปังปังเปงโปงปังเปงปัง นั่นนี่คือ Spider-Man โฟร์ เค
ใช่ครับ
ดี เอส Balance Frame Gen เป็น on ปกติกราฟิกนี่ทุกอย่าง
อ่า
very high Ray Tracing very high หมดอยู่แล้วนะครับแล้วก็เข้าไปดู
นี่ ไฮบอย
setting จะเป็นยังไงเอา setting ไปหมดแล้ว
อ่าใช่ใช่
คือทุกอย่าง very high Ray Tracing very high
ครับ ก็วันนี้หน่อยใช่
ดี เอส Balance Frame Generation ครับ
เปิดเปิดเจ ที่ โฟร์ เค
โฟร์ เค โฟร์ เค ด้วยนะครับหนึ่งร้อยสามสิบ เฟรมหรือเปล่าครับคุณคิวครับ
อ่ะ
พอได้ไหม
ร้อยยี่ร้อยสามสิบ
พอได้นะ อ่าครึ่งแรกพอได้หวังแล้วครึ่งหลังแล้วพอได้แล้วหรือเปล่าครับอือหือหวานเจี๊ยบโมเยล
ได้ อื ม
มีอะไรบ้าง
ปิด frame gen อย่างเดียวครับมา
ปิด frame gen อือหือ อันนี้คือเราเห็นผลต่างนะ โอเคปิด frame gen ก็ประมาณสักแปดสิบกว่าเฟรมครับ
ได้แล้ว
นะครับอันนี้คือ โฟร์ เค
อืม
นะครับ โฟร์ เค ดี แอล เอส Balance เปิด frame gen นะ ดี แอลเอส
เออ
Balance Frame Gen Ray Tracing เป็นสุดหมด
สดสดสดปรับก็สุดสดสดสด
สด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 หมด
อ่ะตามระบบ
ตามระบบเหมือนเช่นเคยนะครับ โฟร์ เค
อืม
สุดหมดรวมถึง Ray Tracing เปิด ดี แอล เอส Balance เปิด Frame Gen โฟร์ เค ไปไหววะ
อืม
แต่สังเกตดูนะว่ากินแรมเครื่องแค่สิบกิก
ครับ อ่ะ
กินแรมการ์ดจอแค่ สิบเอ็ดสิบเอ็ดจุดสอง
เอ็ด
กิก สิบเอ็ดจุดสาม กิกนั้นน่ะถือว่าไม่ทะลุสิบหกกิกนะปิด frame gen ดื้อๆเลยนะ
ครับผม
โอเคปิด frame gen ครับเหลือแค่ ดี แอล เอส Balance ครับ อยู่ที่ อยู่ที่ ห้าสิบเฟรม
เอห้าสิบเฟรมก็จอกินเต็มเหมือนเดิม
การ์ดจอกินเต็มชนะชนะตลอดเลยการ์ดจอเนี่ย
อ่า
อ่า
<laughs> อ่ะ
การ์ดจอกินเต็มรถตำรวจมาเบียดกูแล้วกูตัววายลายตู้เก่าด้วยสิยังไงต่อฮะ
ครับต่อไปพลังดิบครับ
พลังดิบใช่ไหมพลังดิบก็ยิ่งชิบหายไปป่วงขึ้นมาแล้วคุณคิวครับ
อ่าเรามาดูพลังดิบกัน
ไม่รอดเหมือนเดิมอะ
ปึ๊บปั๊บปึ๊บ
โอ้ย
อืม
ก็จบลงไปเรียบร้อยสำหรับการทดสอบดังนั้นเนี่ยความแรงคือการระดับ สามหมื่น กว่าเนี่ยเราคงไม่ต้องไปคาดเดาประสิทธิภาพให้เยอะนะเอาเป็นว่ามันแรงกว่า สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti แล้วกันแล้วการระดับแบบ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ขึ้นไปเราคงไม่ต้องมีคำถามอะไรกับความแรงของมันสำคัญที่สุดคือมันแรงสมราคาแล้วแรงถูกใจทุกคนหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับและนี่คือ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti Super จากยี่ห้อที่คุณไว้ใจได้อย่าง iChill by Inno ทรี ดี ตัวนี้คือตัวใหญ่เลยไม่ต้องลุ้นเย็นอยู่แล้วของดีราคาประหยัดด้วย iChill เป็นแบรนด์ที่เขาเรียกว่า underrate นะเอาพูดตรงๆนะ underrate ก็คือถูกมองว่ามันต่ำกว่าความเป็นจริงแต่จริงแล้วเป็นแบรนด์ที่ดีประกันก็ดีนะครับประกัน Synnex ด้วยนะครับยังไงฝากไปด้วยครับกับ iChill by Inno ทรี ดี GeForce RTX สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti Super X สาม โอ ซี RAM สิบหก ชื่อยาวๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมีจำหน่ายแยกที่ iHAVECPU อยากประกอบเป็นเครื่องได้หมดที่ iHAVECPU ทั้ง เก้า สาขาฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ถ้าคุณชื่นชอบคลิปนี้แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ